อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาลงในส่วนของ episode ที่ สอง นะคะ ในส่วนของ Beast-Yeast นั่นเองที่เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ แต่เป็นในส่วนของ normal นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูท็อปปิ้งนะคะที่ใช้แล้วก็ทีมที่ใช้กันเลย ที่สามารถใช้ทีมนี้เนี่ยหนึ่งถึงสามสิบ ได้เลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นทีมนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นลดความเสียหายล้วนเนาะนะคะอ่าฟิลเซียของเราก็เป็นคุณฮามนะคะ แล้วก็ตัวของ อ่าพาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะซึ่งจริงๆสามารถเซตเซตนี้เซตเดียวผ่านได้เลย แต่มันจะมีบางด่านที่เป็นเงื่อนไขค่ะ ที่เป็นในส่วนของอ่าเซนลิลลี่ที่เซนลิลลี่เนี่ยนะคะ จะต้องบังคับใช้ ก็จะเอาเป็นพาเฟ่ออก แล้วก็ใส่ตัวเซนลิลลี่เข้าไปแทนนะคะ หรือจะใช้เป็นทีมนี้ก็ได้ค่ะทุกคนทีมที่หนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้นะคะข้อเสียตรงที่ว่าจะมีบางด่านที่ไม่ผ่านแล้วก็ฮิลไม่พอ ซึ่งเซฟเนี่ยสาธิตการลงไว้ให้นะคะ ในช่วงต้นๆ อี พี เลยที่ใช้เป็นเซตนี้นะคะ ในการลงคือ สาธิตให้ทุกคนดูว่าเออมันมีสองทีมที่สามารถเล่นได้นะคะ ลงได้เนาะแต่ทีมนี้เนี่ยนะคะ ก็จะไปตุยเย่ตอนเวลาเจอบอสนั่นเอง ซึ่งทีมที่พิชิตบอสได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นทีมที่มีแคมบูเร่นะคะ หรือทีมที่สามที่เซฟให้ดูท็อปปิ้งก่อนหน้านี้นั่นเอง อ่ะทีมนี้ค่ะ แล้วก็วางนะคะ ตัวของอ่า เขาเรียกไงเซเลลี่นะคะ ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนจากบาชีสเค้กเนี่ยเป็นตัวฮิวนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนนะคะเป็นตัวของเฟตตูชิเน่นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเซตนี้เนี่ยการันตีมากๆเลย แล้วก็ตัวของนะคะท็อปปิ้งจะไม่มีผลเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าเรามีบิสกิต เราสามารถนะคะดึงความสามารถของบิสกิตมาใช้ได้ เพราะมันห้ามแค่ท็อปปิ้งใช่ไหมล่ะคะ แต่มันไม่ได้ห้ามบิสกิตเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในด่านของ normal นะคะ ในโหมด normal เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่าย หรือถ้าบางคนอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถลงในส่วนของ normal ได้นะคะ หรือจะเป็นลงของ story ก่อนก็ได้เช่นกัน แต่คิดว่า normal เนี่ยน่าจะโอเค ถ้าเกิดใครอ่ะตีว่าปั้นทีมเดียวเลยค่ะ ทีมนี้ทีมเดียวเลยเนาะ แล้วก็อัพเลเวลแปดสิบ มีสมบัติพอประมาณนะคะ ท็อปปิ้งก็ใช้อันไหนก่อนก็ได้ มีบิสกิตประมาณนึงนะคะ เซฟคิดว่าน่าจะลง episode ที่สองได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะที่จะแนะนำทุกๆคนนะคะ ในการลงนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะ gameplay นะคะ ในการเล่นเลย ส่วนใหญ่เซฟจะปล่อย auto ยาวๆเลยทุกคน เพราะ normal เนี่ยคือสามารถปล่อยไหลได้นะคะ แต่เผื่อใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อยากรู้ว่าจะทำยังไงเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ก็สังเกตกันได้เลย ซึ่งทีมนะคะก็อย่างที่บอกไปค่ะ สาธิตทั้งหมดสองทีมด้วยกันทั้งที่จริงแล้วที่จริงใช้เซตเดียวก็ได้นะคะ <laughs> นะคะ ที่จริงใช้ทีมเดียวได้เลยนะคะลุยโลดยาวๆเลยทีมทีมนี้นะคะ แต่ว่าเผื่อใครที่แบบเฮ้ยเราปั้นมาแล้วเนี่ยใช้ให้มันคุ้มสักหน่อยนะสำหรับตัวของมอสเซล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สามารถนำมาลองเล่นได้ค่ะ เล่นได้นะคะ ไม่ได้เสียหายใดๆเลย ก็ลองดูกันได้เลยค่ะ ส่วนในโหมดของ hard นะคะ ระดับ hard เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกทีนึงนะว่าระดับ hard เนี่ยจะใช้ทีมไหนบ้าง ทีมนี้ยังสามารถตะลุยหนึ่งจนถึงสุดท้ายได้อยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวขอเก็บตัวของเยลลี่สเตมิน่าที่เป็นน่องไก่ก่อนนะคะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยค่ะ ตั้งแต่หนึ่งอ่ะ สองขีดหนึ่งถึงอ่า สองขีดสามสิบนะคะ let's go นะคะ ไปดูกันเลย